สวัสดีครับเพื่อนๆพบร้านจินเกมอีกครั้งนะครับ มีปัญหาเรื่องเกมให้คิดถึงเราได้เลยนะครับ ก่อนไปดูสินค้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มร้านจินเกมอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงด้วยครับ วันนี้มีเครื่อง พี เอส พี นะครับ ถ้าจะพูดว่ามือหนึ่งเลยก็ได้นะครับเพราะสภาพก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อันนี้มันตัวพิเศษ limited นะครับนี่ครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมมากครับ ลงเกมเรียบร้อย ยี่สิบสามสิบ เกมแล้วนะครับ ก็เราดูสภาพกันนะครับ โอ้โห ใหม่ขนาดนี้ไม่รู้คุยกันยังไงนะฮะนะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ครบชุดนะครับ เครื่องแปลงก๊อปปี้แล้วนะครับ สนใจทักเข้ามาที่ร้านได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด สาม เก้า สี่ ห้า นะครับ ร้านจินเกะพิเรนเวอร์สำโรง มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มร้านจินเกมสำโรงด้วยครับ ไว้มีสินค้าดีๆมาฝากเอามาให้ดูอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเตือนไว้นะครับ